ชีวิตมนุษย์เราไม่มีความแน่นอน ไม่มีความยั่งยืนถาวร มนุษย์เราและสัตว์ทุกชนิด ต้นไม้ต้นไร่ หรือสิ่งใดก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นมาด้วยกฎของธรรมชาติกฎของโลกนั้น ที่เกิดมาแล้วก็ล้วนแล้วแต่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องกายต้องตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรเลือกที่จะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นบุญให้เป็นกุศล ทั้งแก่ตัวเราเองแล้วก็แก่ผู้อื่น ด้วยการให้เราเลือกคิดในสิ่งที่ดีเป็นบุญเป็นกุศล คิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่น ไม่คิดที่จะไปทำการเบียดเบียน ทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น ให้ตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน แต่เราควรที่จะคิดพูดทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเท่านั้น ดังนั้นการคิดเพื่อผู้อื่น พูดเพื่อผู้อื่น และทำเพื่อผู้อื่น เป็นอยู่เพื่อผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนควรที่จะทำก่อนที่เราทุกคนจะต้องตายจากกันตายจากโลกนี้ไป เพราะการคิดพูดทำเพื่อผู้อื่นนั่นแหละ ก็คือการคิดพูดทำเพื่อตัวเอง และการคิดพูดทำเพื่อผู้อื่น อย่างนี้แหละก็ถือได้ว่าเป็นการคิดพูดทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลประการหนึ่ง การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การที่ไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองประการหนึ่ง การมีชีวิตด้วยความรักความเมตตาต่อผู้อื่นนั่นแหละ ก็คือการมีชีวิตและความรักความเมตตาต่อตนเอง เป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง การกระทำอย่างนี้แหละจึงเรียกได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อตัวเองที่ประกอบไปด้วยความรักความเมตตา เมื่อเรามีความรักความเมตตาให้ผู้อื่น ผู้อื่นก็จะมีความรักความเมตตาให้กับเราเช่นเดียว